รีวิวเครื่องเล่นเทปพกพานะครับแบบลำโพงในตัวนะครับยี่ห้อ Sony นะครับตัวนี้โมเดล TCM-400 นะครับ เป็นเครื่องเล่นเทปแล้วก็เป็นเครื่องอัดเสียงนะครับเป็นเฟลชใหม่นะครับใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ใช้ถ่านแค่2ก้อนนะครับใช้ไฟ DC ได้นะครับฝั่งนี้นะครับ ใช้ถ่าน2ก้อนนะครับถ่าน 2A แค่2ก้อนนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับสายพานใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ลำโพงในตัวตัวนี้เสียบหูฟังเสียงออก2หูแล้วก็มีช่องไมค์ด้วยนะครับตัวนี้นะครับปรับความเร็วช้าของเทปได้นะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นผมจะทดสอบจากการอัดเสียงก่อนนะครับ เครื่องนี้อัดจาก ไมค์ที่เราพูดเนี่ยนะครับเราพูดเข้าไมค์แล้วก็อัดเสียงได้เป็นเครื่องอัดเสียงในตัวด้วยนะครับ กด Play บน Record นะครับกด Record สีแดงนี่ครับ ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบอัด Sony TCM-400 นะครับเลขเคาน์เตอร์เดินนะครับตัวนี้ นะฮะ นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังดูอีกรอบนึง กดซ้ายกดขวาได้เต็มระบบนะครับ
Record นะครับกด record สีแดงนะครับ
นะฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับเลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ
ทดสอบ 1 2 3 4 5ทดสอบอัด
เลขเคาน์เตอร์ reset ได้นะครับเดี๋ยวผมตอนกรอนี่จะรู้เลขเคาน์เตอร์มันไหลนะครับนี่เลขเคาน์เตอร์ไหลปกตินะครับ
Sony
กล้องไม่โฟกัสนะครับโอเค ต่อไปฟังระบบเทปนะครับกดซ้ายกดขวาเต็มระบบปรับความเร็วช้ามอเตอร์ได้ นะครับพกพาสะดวกลำโพงในตัว
ชาตินี้บ่หวัง มีปม
อันนี้ปรับให้แบบช้า หรือว่าปรับที่นี่ได้ นะฮะ มี VR ปรับช้า เร็ว ตรงกลางนี่คือระดับปกตินะครับ สถานะไฟแบตติดปกติหมดนะครับ มีสายคล้องแขนเรียบร้อยอย่างดีนะครับ อันนี้ปุ่มพอสนะครับ ซื้อไปถ้าเปิดว่าอ้าวทำไมกดเพลย์แล้วไม่เล่นเนี่ยครับมันสังเกตนะครับมันจะเป็นสีส้มตรงนี้นะครับเป็นปุ่มพอสนะครับ ให้เคาน์เตอร์เดินมีช่องไมค์นะครับ ลำโพงเสียงดีนะครับลำโพงในตัวเสียบหูฟังเสียงออก2หูนะครับ
จากเมืองกรุงมุ่งมาขึ้นมาบ้านแต่อีสานคือเก่ามาแล้วคนเก่าๆมาแซงเอาอันใจ อยู่บ่ได้แล้วทินเมืองหลวงนี้ไกลคนร่วมบ่ห่วงเลยทางออก ถือเอากองสิขึ้นมาหาแม่หัวใจเป็นแผลพ่อใน
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ